Every sky and every sun, every sky and every sun. It's you, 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 it's you.
สวัสดีค่ะ ก็ชื่อมินนะคะ ศิรัชชา พัชรโสภาชัย ตอนนี้ก็เป็นเจ้าของร้าน Bag and Shoe Spa by Momoko ค่ะ เป็นร้านที่ทำสปากระเป๋ารองเท้า แล้วก็ accessories ของแบรนด์เนมค่ะ รวมถึง Brandname Society เปิดให้บริการแบบขายของซื้อขายกระเป๋าค่ะ ที่ J Avenue ทองหล่อซอย สิบห้า ค่ะ ก็เป็นคนชื่นชอบรถยนต์อยู่แล้วค่ะ ทั้งการขับขี่ทั่วไปบนท้องถนน แล้วก็ทั้งกีฬาที่เป็นกีฬาความเร็วอะไรเงี้ย จริงๆชอบรูปลักษณ์ภายนอก แล้วก็ชอบสมรรถนะในการขับขี่ หลักๆเลยเนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงทุกคนอยู่แล้วแหมรถสปอร์ตมาก็ต้องชอบใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันเยอะ ถ้าเกิดที่จะชอบจริงๆอ่ะก็คือรถบ้านธรรมดาที่แบบว่าสักคันที่ performance มันโอเค สมรรถนะในการขับขี่เยี่ยม แล้วก็แบบขับพาเราไปไหนมาไหนในเวลาแบบอันสั้นได้นะคะ
Am I caught up in this web, this web of
ก็เป็นเบนซ์นะคะ C สองร้อย ค่ะเอ่อเป็นรุ่นสปอร์ตอะค่ะ ก็คือขับขี่สนุก แล้วก็มันจะมีเทอร์โบค่ะ ขับก็จะสนุกค่ะ
I'm touching the sky, I'm
โทรศัพท์ค่ะ ถึงมันจะเป็น basic พื้นฐานแต่มันใช้งานดีมาก คือสมัยก่อนเราต้องยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาคุย แต่นี้คือเราต่อแบบว่าเป็นบลูทูธคุยได้เลยค่ะ มีมีฟังก์ชันที่ชอบมาก คือเราสามารถตั้งโหมดได้ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอ่อนล้าจากการขับรถอะค่ะ มันจะตั้งเตือนเราเลยว่าแบบ you ควรหยุดพักอะไรเงี้ย อันนี้ดีมากเลยนะ เพราะว่าบางทีเราขับรถทุกวันเราเหนื่อยหรือเราขับทางไกลอะค่ะ เขาจะมีฟังก์ชันเตือนขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นมันปลอดภัยมาก เอ่อจริงๆมินว่าเบนซ์มีเสน่ห์ตรงที่ว่าเป็นทั้งเรียบหรูแบบผู้ใหญ่ก็ได้ เขาก็จะมีโมเดลที่แบบมันเหมาะสำหรับคนมีอายุ แล้วมันก็จะมีโมเดลสปอร์ตซึ่งเหมาะกับแบบเด็กวัยรุ่นแบบมินอะไรเงี้ย คือจริงๆมันได้ตั้งแต่แบบเด็กจบใหม่ มาจนถึงแบบวัยทำงาน ทำงานมาสักระยะหนึ่ง วัยกลางคนแล้วก็แบบผู้ใหญ่ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ คือมันมันได้หมดเลยอะแล้วมันไม่เคยล้าสมัย คือมองปุ๊บแบบมันจะแบบอัปเดตตัวเองตลอดเวลา แล้วมันมันสวยอะค่ะ ดูแลค่ะดูแล เพราะว่าจริงๆข้อดีของเบนซ์เนี่ยนะ มันจะขึ้นเตือนหมดทุกอย่าง อย่างเช่นที่ปัดน้ำฝนน้ำหมดแล้วนะ น้ำมันเครื่อง ยูต้องเปลี่ยนแล้วนะ หรือว่าแบบถึงคุณจะต้องเข้าศูนย์แล้วนะอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะใช้เบนซ์นะดูแลง่ายมาก คือเรียกได้ว่าจะโม้ว่าดูแลเองก็ได้ <laughs> แต่จริงๆแล้วคือแบบเบนซ์เขาเตือนตลอดอะค่ะ ใช่จริงๆแล้วอะคือมันไม่ต้องทำอะไรเลยอะคุณ ขึ้นไปนั่งขับอะไฟก็เปิดให้ออโต้ ถึงเวลาอะไรหมดอะไรเป็นอะไรมันก็เตือนอะไรเงี้ยค่ะ คือแทบไม่ต้องพึ่งผู้ชายเลยอยู่ได้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ ก็จริงๆอยากให้รีบได้ <laughs> แต่ว่าแบบต้องระวังท่านอื่นๆด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่าจริงๆมีเป็นคนขับรถแบบเร็วเหมือนกัน แต่เราจะคอยดู ถ้าเราจะแซงซ้ายหรือแซงขวา เราจะดูว่าแบบเพื่อนข้างเลนนะคะเขาเร่งมาอยู่หรือเปล่า เราก็ระวังนิดนึงมันจะลด คือแทนที่เราจะรีบเร่งอ่ะ แล้วเราไม่ระวังมันจะยิ่งช้าลงกว่าเดิมค่ะ